ครับสวัสดีครับในตอนนี้ก็จะมาทำการออกแบบบ้านหลังนี้กันดูนะครับด้วยโปรแกรม Google SketchUp Pro นะครับ ก็จากตอนแรกนะครับที่ผมได้ทำการออกแบบหลังคาไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็จะทำการออกแบบตัวบ้านนะครับแล้วจะมา guideline ให้ดูว่าการเขียนแบบบ้านลักษณะนี้ทำยังไงนะฮะในตอนแรกนะครับผมก็จะทำการนะครับ เขียนแบบแปลนพื้นชั้นล่างมาก่อนนะครับ แต่ผมพอผมได้แปลนพื้นชั้นล่างคร่าวๆแล้วผมก็จะเอา เส้นรอบนอกนะครับ ของตัวบ้านนะครับแปลนนะครับ มาเขียนใน Google SketchUp นะครับ แบบบ้านประมาณนี้นะฮะ <coughs> ก็เดี๋ยว ผมจะ delete ตัวบ้านตัวนี้ออกไปก่อนนะฮะ เราเรามาเขียนกันนะฮะว่าไอ้บ้านที่ผมสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยผมทำขึ้นมาอย่างไง นะ ก็ มาที่ดินสอเนี่ยฮะแล้วก็ลากเส้นนะครับไปตามแนวแกนสีเขียวนะครับระยะก็ เจ็ดจุดสอง นะฮะ ลงไปตามแกนสีแดงนะครับระยะก็คือแปดนะครับ มาด้านสีเขียวด้านซ้ายก็คือ สิบจุดเจ็ด นะ แล้วก็มาด้านนี้นะ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ใช้ยังลบๆนะครับส่วนที่เราไม่ต้องการนะ จากนั้นแบบบ้านนะครับจะมีระเบียงนะครับระเบียงอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับระยะก็ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สามจุดเจ็ด นะครับตาม ตามแบบตรงนี้นะระเบียงตรงนี้ นะครับ ใช้ rectangular เขียนก็ได้นะ คือแกนนี้ก็ สามจุดเจ็ด นะฮะ ตามด้วยคอมมานะครับแล้วก็แกน y คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ extrude ขึ้นไปฮะให้ extrude ตัวบ้านตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนนะฮะ สามนะครับ จากนั้นก็ extrude ตรงระเบียงนะฮะ ขึ้นไปหนึ่ง ศูนย์จุดห้านะ อ่าเอาใหม่นะขึ้นไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ทีนี้นะครับก็ไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดใช้คำสั่งตรงนี้ฮะดาวน์โหลดชิ้นส่วนมาตรฐานนะ อ่าประตูนะพิมพ์ keyword เข้าไปก็คือ door นะฮะ แล้วก็ search เลือกประตูที่เราต้องการ ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับทำการ rotate นะครับให้ได้มุมที่เราต้องการนะฮะ มาที่ tool นะครับ rotate นะครับ ให้เป็นแกนวงกลมนึงนี่ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จะได้หมุนรอบแกนสีน้ำเงินนะครับ แล้วคลิก base point เลือก base point จุดที่สองนะครับ ต้องตรงกันนะฮะต้องตรงกันไม่งั้นมุมที่ปรับจะได้ เก้าสิบ องศานะฮะ พิมพ์เข้าไปตรงช่อง angle ตรงนี้ก็ได้นะฮะ พิมพ์ เก้าสิบ นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง move นะครับ move ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะ เดี๋ยวผม move จากมุมตรงนี้มาตรงนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นก็ ใช้ การประมาณเอานะว่าตรงกลางอยู่ตรง นะครับ ทีนี้มัน ออกมามากเกินไปนะแล้วก็ดันเข้าไปข้างในนะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นการออกแบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้เข้ามาดาวน์โหลดอีกรอบนึงนะฮะ มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ Search แล้วก็เลือกนะฮะ เลือก Windows ที่เราต้องการนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดาวน์โหลดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Rotate ให้เป็นแกนสีน้ำเงินครับ แล้วก็เลือกจุดหมุน อ่า เป็นต้องเป็นแกนสีน้ำเงินนะฮะ ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะหมุนไม่ได้ มันจะหมุนผิดนะฮะ เลือก base point จุดที่สองนะครับ มุม เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นก็ move เหมือนเดิมนะครับ move เดี๋ยวผมเอาไปวางบน on face หนึ่งนี้ก่อนนะฮะ มันขึ้น on face นะครับ อย่างนี้มัน มันอาจจะผิดนะฮะ ให้เราวางตรงขอบตรงนี้ก่อนก็ได้ บางทีมันวางยากมากเลยนะครับ ในการวางตรง surface ตรง move เนี่ย เราต้องกะดีๆนะฮะ เลือกตรงมุมนี้ก่อนก็ได้ ไปวางตรงมุมนี้ก่อน นะครับ จากนั้นก็ move มาไว้ตรงกลางนะตรงกลางห้อง ลง move ลงมานะครับ กด alternate นะฮะ บางทีต้องซูมเข้ามาใกล้ๆฮะ กด alternate นะครับ ให้มาตรง blue axis นะครับ นะครับ อ่าครับประมาณนี้นะครับ คำสั่ง move นี่จะใช้ ค่อนข้างลำบากนะครับ บางทีนะครับ ก็ต้องใจเย็นนะครับ จากนั้นก็ใช้ rectangular นะครับทำเสานะฮะประมาณนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง pull นะครับ ดึง surface ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เท่ากับ สองจุดห้า ใช้ดินสอแล้วนะครับ อาจจะมีการตกแต่งเสานะครับ ตกแต่งเสา นะครับ ตรงนี้ใครอยากจะตกแต่งเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ เสาตรงนี้ เสาส่วนที่รับแรงจริงก็คือส่วนที่ เทคอนกรีตแล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปนะครับ ส่วนที่ตกแต่งนี่ไม่ไม่ได้รับแรงอะไรนะฮะไว้ความสวยงามเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ดูดีนะ เห็น point นี่อาจจะผิดจุดนะครับ อ่า จากนั้นก็ extrude ขึ้นมานะ ตรงนี้มันก็สั่ง pull นะ pull หรือ extrude นะครับเหมือนกัน อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะ อาจจะกะเอาหรือว่าใส่ขนาดให้มันก็ได้นะครับ ใครอยากตกแต่งเสาเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาก็ลอง ลองเขียนเป็นรูปแบบอื่นดูนะครับ แล้วก็ใส่ลายเสานะครับ อาจจะเป็นลายคอนกรีตนะครับ บ้านเราดูคลาสสิกคลาสสิกนะครับ อาจจะเพิ่มความเข้ม ให้มันดูเก่าๆนะ อ่า อย่างนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ต้องการจะเปลี่ยนสีก็ได้นะทำได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นคอนกรีตอีกลักษณะหนึ่งก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นครับก็ copy นะครับมาวางนี้ copy ง่ายๆนะใช้ Ctrl C แล้ว Ctrl V ธรรมดานะครับ เวลาเลือก Object นะครับ ก็มาตรงที่ลูกศรนี้นะก็เลือก นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะฮะ จากนั้นก็ Ctrl V นะ แล้วก็ move ไปวางตำแหน่งนี้ อ่าอาจจะต้องมีทำตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ โดยมีการ เขียนรูปบันได นะครับ ตรง blue axis นะครับ ลงมาข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็น สีเขียวนะครับ ลงมาด้านล่างก็เป็น blue นะ นะครับ อ่าบันไดอาจจะดูไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรา extrude แต่งอีกทีนึงแล้วกันนะ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะทำเป็นลายลายให้มันเหมือนกับเสาก็ได้นะ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นลายกระเบื้องนะครับ กระเบื้องปูพื้น อาจจะมีรั้วหรือว่ามานั่งตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ขอทำเป็นรั้วแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นรั้วประตูนะครับ แล้วก็มีให้เลือกนะฮะว่าจะเอาแบบไหน ตรงนี้ดูแล้วมันเตี้ยกว่าด้านโน้นมากเกินไปนะฮะ มูฟขึ้นไปมันเห็นด้านนี้นะครับ เพิ่มความเข้มให้มันหน่อยนะจะดูชัดเจนนะครับถ้าใครมีเวลานะครับ ก็ทำเพิ่มได้นะครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้ แต่งเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ก็มาเป็นให้ไอเดียเฉยๆนะว่าผมสร้างบ้านขึ้นมายังไงนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ move นะครับ move หลังคานะครับ ขึ้นมาติดกับตัวบ้านนะ ตรงนี้ผมทำเส้น guideline ไว้นะครับ คือผม offset จากตัวบ้านมาหนึ่งเมตรนะครับ ผมก็ทำเส้น guideline ไว้หนึ่งเมตร แล้วก็ห่างจากตรงตัวหน้าจั่วอีกหนึ่งเมตรนะครับ ก็ได้เป็นเส้น guideline แล้วก็มาวาง เวลาวาง วางยากมากนะ อย่างเงี้ยวางยากมากเลย อาจจะมีวิธีนึงนะครับ เอาตัวบ้านเนี่ยนะครับ ไปวางมูเข้าไปใส่ อาจจะง่ายกว่า ก็แปลกเหมือนกันนะครับ เนี่ยมาใส่ตรงพอยที่เราทำไว้ลองซูมเข้าไปใกล้ฮะผมจับไม่เจอ อ่า ประมาณนี้นะครับ บางทีอาจจะ ถ้าเราจะต้องการจะ capture นะ capture เพื่อให้บ้านมันดูเด่นนะฮะ พื้น background เราอาจจะทำเป็นสีดำนะ เราก็ทำได้ง่ายๆ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลย ผมไม่แน่ใจว่ามีการปรับ background ตรงไหนหรือเปล่านะ เดี๋ยวแต่ผมทำง่ายๆฮะ เลือกเป็นสีแบบนี้ ปรับ background เข้ามานะครับ ก็เอาแกน axis ไปอยู่ไกลๆหน่อย แล้วก็ซูมเข้ามาแล้วก็หมุนนะครับ แล้วเราก็ capture นะฮะเอาไปโชว์ เอาโชว์ใน Facebook หรือว่าเอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็นี่ก็เป็น guideline นะครับในการออกแบบบ้านนะครับของผมนะครับ ส่วนใครจะมีวิธีอื่นก็ลองทำกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ